ทำไมหลายๆคนนะคะทำ ดรอปริช ไม่นานแต่ว่าสร้างรายได้ หกเจ็ด หลัก วันนี้นะคะ ครูเฟิร์นจะพาทุกคนไปดูคำตอบค่ะ
เลขคณิตไม่ต้องคิดไวจ้า เพราะว่ามีเครื่องคิดเลขนะคะ ดรอปริช ให้ค่าคอมมิชชั่นเรานะคะ หนึ่งคน หนึ่ง ไอ ดี เนี่ย ถ้ามีคนใช้ลิงก์ของเราสมัครเข้ามาในแอปนะคะ ไม่ว่าเขาจะซื้อสินค้าอะไร เราก็จะได้รับเงินนะคะ ค่าคอมมิชชั่นการตลาด และถ้าเขานะคะ เอ่อ มาเป็นนักธุรกิจเหมือนเราเนาะ ซื้อสินค้าชุดอัปเกรดนะคะ ก็บริษัทจะให้นะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทต่อคนเลยทีเดียวนะคะ ต่อ หนึ่ง ไอ ดี เนี่ย สมมุตินะคะ ครูเฟิร์นคิดค่าเฉลี่ยเอาแค่ หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อย ละกันนะคะ ต่อ หนึ่ง คน ถ้า หนึ่ง วันนะคะ มีคนมาอัปเกรดกับเรา สาม คนนะคะ ก็คือจะได้วันละ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ คูณไปเลย สามสิบ วันนะคะ แสดงว่า หนึ่ง เดือนเนี่ย เดือนนั้นเราจะมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แบบนี้ค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ เงินแสนกว่าบาทต่อเดือนเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ยากใช่ไหม แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราเนี่ยรวยนะคะ ไม่ได้ทำให้เรารวยเป็นเศรษฐีเลยนะคะแต่ที่น่าสนใจทำไมวันนี้เนี่ยคุณทิพย์นะคะถึงได้มีรายได้สูงถึง สิบ ล้านบาททุกคน อ่า ทำไมคุณทิพย์มีรายได้สูงถึง สิบ ล้านบาท อันนี้ของครูเฟิร์นได้มา หนึ่ง เดือนได้มาแสนสามเห็นไหม แต่ว่าคุณทิพย์นะคะทุกคน เอ่อ เบอร์หนึ่งเนี่ย เบอร์หนึ่งเนี่ยทำมาประมาณ เก้า เดือนนะคะ แต่ว่ารับจากบริษัทไปเนี่ยถึง สิบ ล้านบาทเลย มีคนในสายงานนะคะ ประมาณ สี่หมื่น กว่าคนอ่ะ เดี๋ยวจะไปดูนะคะ พาไปดูนะคะ นี่ไง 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 มีทีมงาน สี่หมื่นสองพัน คน รับไปแล้ว สิบล้านสามแสนแปดหมื่น บาท เนี่ยค่ะ รับไปแล้ว สิบ ล้านบาทในระยะเวลาแค่ แปดเก้า เดือนนะคะ ที่มันได้แบบนี้เนี่ยนะคะ ก็เลยลองมาดูนะคะ มันไม่ใช่ค่าคอมมิชชั่นแนะนำเท่านั้นนะ หนึ่งคนที่เมื่อกี้ที่เราคำนวณเนาะ แค่ แค่เท่าไหร่อ่ะ วันละสามคนใช่ปะ วันละสามคนเราได้ละเดือนละแสน แต่มันไม่ใช่ทำให้เราอะได้ สิบ ล้านแบบคุณทิพย์เว้ย ดังนั้นเนี่ยเลยลองมาคำนวณดูนะคะ บริษัทให้ค่าคอมมิชชั่นเราเนี่ยนะคะ เป็นค่าสอนงาน เรียกว่าค่าสอนงานลงลึกเนี่ยนะคะ ห้าชั้น ห้าชั้นนะคะ ก็คือ หกสิบ สี่สิบ ยี่สิบ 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 ชั้นละ ไม่ว่าเขาจะซื้อสินค้าอะไรนะคะ หกสิบ บาท สี่สิบ บาท ยี่สิบ บาทอะไรเนี่ย ครูเฟิร์นลองมาคำนวณแล้วนะ มันได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อหนึ่งคนใช่ไหมคะ คุณทิพย์มี สี่หมื่น คนทุกคน สี่หมื่น คนเนี่ย ครูเฟิร์นตีให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ทำงานสมมุตินะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ก็ ก็เหลือ สองหมื่น คน สมมุติว่ามีคน สองหมื่น คนในสายงานนะคะ แค่ซื้อสินค้า แค่ซื้อสินค้านะ เดือนละ เดือนละนะ เดือนละหนึ่งชิ้น เดือนละหนึ่งชิ้นเนี่ย ทุกคนเนี่ยซื้อแค่เดือนละชิ้นเดียว ทั้งเดือนเนี่ยซื้อแค่ชิ้นเดียว <laughs> ซื้ออะไรก็ตามแค่ชิ้นเดียวนะคะ ก็จะมีรายได้ สามล้านสองแสนบาทต่อเดือนใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้คูณไปค่ะ คุณทิพย์ทำมา เก้า เดือน จริงๆมันต้องได้ ยี่สิบแปด ล้านนะทุกคนเห็นไหม อันเนี้ยคุณทิพย์ต้องมีแบบได้ สามสิบ ล้านเนี่ยต้องได้แน่ๆ เพราะว่าไอ้อันเนี้ยครูเฟิร์นคำนวณจาก สองหมื่น ถูกไหม คำนวณจากแค่ สองหมื่น คนเท่านั้นนะ ไม่ได้คำนวณเต็มองค์กรอะ คำนวณแค่ สองหมื่น คน และแค่ทุกคนซื้อสินค้าแค่เดือนหนึ่งอะ ซื้อแค่ชิ้นเดียวอะ คุณทิพย์จะมีรายได้ถึง ยี่สิบแปดล้านแปดแสนบาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คิดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วทุกคนคิดดูนะ ถ้าวันนี้ค่ะ เรานะคะทำแบบสะสมไปเรื่อยๆแบบคุณทิพย์เนี่ย เก้า เดือนใช่ไหม หรือทุกคนอะ เราแม่งแบบอัดตัวตีให้เลย <laughs> สามปี สามปีตีให้เลยอะ สามหมื่น คน คุณทิพย์มี สี่หมื่น คน แต่สมมติอะ สามหมื่น คนนี่ตีแบบต่ำๆเลยนะ ถ้าเราทำแบบไม่หยุดอะ สามหมื่น คนในองค์กรทุกคนซื้อสินค้าแค่เดือนละชิ้น แล้วแต่ใครอยากซื้ออะไรก็ซื้อ ใครอยากซื้อเซรั่ม คอลลาเจน ไฟเบอร์ ยาสระผม วิตามินอะไร อยากซื้ออะไรก็ซื้ออะ สามหมื่น คนเนี่ย ทุกคนซื้อเหมือนกันหมด ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท หมายถึงเรามี สามหมื่น คนในองค์กรใช่ไหม หนึ่งสาย ห้าชั้นลึกเนี่ย เราได้ค่าสอนงาน หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เราจะได้ หนึ่งเดือนเนี่ย เราได้ สี่ล้านแปดแสนนะคะ ตีไปค่ะ เราจะทำเท่าไหร่คะ หนึ่งปีอะ คำนวณหนึ่งปี <laughs> สิบสอง เดือน คุณจะมีรายได้ปีนั้นน่ะ เมื่อมีคนเต็มสเกลเต็มผัง สามหมื่น คนตามที่เราคำนวณนะ ปีนั้นน่ะ เราจะได้ ห้าสิบเจ็ด ล้านน่ะ ทุกคน กำไรนะ ผลประกอบการ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทต่อปีนะคะ ซึ่งขนลุกแทนไหม ขนลุกแทนคนที่สะสม user เยอะๆไหมคะ แบบคุณทิพย์อะ อะทุกคนเมื่อกี้เท่าไหร่ สี่หมื่น จำได้ไหม จำได้ไหมว่า สี่หมื่น อะ สี่หมื่น อะ ทุกคนดูนะ สี่หมื่น เนี่ย สี่หมื่นสองพันสองร้อยสิบห้า คนอะ ตีท้วนๆไปเลยว่า สี่หมื่น คน เรามาคำนวณกันแบบ สี่หมื่น คนเนี่ยอะ ตีเต็มผังเนี่ยนะคะ คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท จะได้ หกล้านสี่แสนบาทต่อเดือน เดือนเดียวนะ กำไรเดือนเดียวนะ คูณหนึ่งปีค่ะ ปีนั้นจะได้ เจ็ดสิบหก ล้านบาท ขนลุกไหม อันเนี้ย passive income นะคะ อันเนี้ยคือ จะใช้คำว่าอะไรดีเนี่ย มันเป็นการตลาดแนวใหม่เลยที่แอปพลิเคชัน Droprich เนี่ยสามารถให้เราได้แบบนี้นะคะ ถ้าวันนี้เราทำงานนะคะ เราทำงานที่แบบว่าทำแล้วก็ทำมาได้เงินมาแล้วก็หมดไปนะคะ เราจะไม่ได้สร้างสายงานแบบนี้ เราจะไม่ได้มีเงินที่มันเป็น passive income นะคะ แต่วันนี้ค่ะ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ที่ครูเฟิร์นเข้ามาศึกษาและครูเฟิร์นทำอยู่เนี่ย จะเรียกมันว่า passive income เพราะว่า เมื่อมีคนใช้ลิงก์ของเราเข้ามา ยิ่งเราขยาย user เยอะๆ มีคนเข้ามาด้วยลิงก์เราเยอะๆเนี่ยนะคะ โอ้ยในอนาคตอะค่ะ หาที่เก็บเงินไม่พอ จะเอาเงินไปทำอะไร มันเข้ามาทุกๆการซื้อนะคะ บางคนเนี่ยซื้อมากกว่าเดือนละครั้งอะต่อเดือนนะคะ เพราะว่าสินค้ามีคุณภาพนะ สินค้าก็อย่างครูเฟิร์นเนี่ย เดือนนี้ครูเฟิร์นก็ซื้อไปแล้ว <laughs> ซื้อไปแล้วตั้งหลายชิ้นนะคะ เพราะว่าเราอยากกินเอง เราอยากใช้เอง ดังนั้นวันนี้นะคะ ถ้าเรานะคะอยากที่จะสร้าง passive income เนาะ อยากจะเปลี่ยนชีวิต ไม่อยากจะ มีแบบแค่เงินเดือนทำเฉยๆอะ เราอยากจะมีรายได้เสริม และที่สำคัญเนี่ย Droprich เนี่ยนะคะ เป็นธุรกิจให้เราได้เลยนะคะ คุณดูนะ ปัจจุบันนี้ Droprich นะคะ มี user ห้าแสน กว่า เห็นไหม มีรายได้น้อยกว่า หนึ่งหมื่น เนี่ย ห้าแสน แต่ว่า หนึ่งหมื่น ขึ้นไป เก้าร้อยยี่สิบสอง คน ห้าหมื่น ขึ้นไป เจ็ดสิบ คน และ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป เจ็ดสิบหก คนนะคะ ในอนาคตเนี่ย ถ้า ห้าหมื่น คนนี้นะคะ ไม่หยุดค่ะ เขาก็จะขยับมารับรายได้ที่ หนึ่งแสน ในอนาคตถ้า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย ไม่หยุด เขาทำไปนะคะ ไอ้ เก้าร้อย หรือ หนึ่งพัน คนเนี่ย ก็จะขยับขึ้นมาเป็น ห้าหมื่น จะขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งแสน ถ้าวันนี้พวกเราทำไม่หยุดนะคะนะคะ วันนี้ยังมีโอกาสเพิ่งจะแค่ ห้าแสน ไอ ดี ห้าแสน user และจริงๆไม่ถึงด้วย เพราะว่าบางคนมีมากกว่า หนึ่ง user ที่สมัครเข้าไป ดังนั้นเนี่ยเมืองไทยเนี่ยนะคะ ยังมีโอกาสอีกเยอะมากๆ ถ้าคุณจะเข้ามาคุณต้องการโอกาสคุณต้องเข้ามาตอนนี้ คุณต้องเข้ามาตอนนี้นะคะ ครูเฟิร์นบอกเลยว่าถ้าใครเห็นโอกาสที่จะสร้างรายได้ Passive Income แบบนี้ค่ะ รีบๆเข้ามาสมัคร Droprich แล้วก็รีบๆเข้ามาศึกษา
ซึ่งบริษัทนะคะก็จะมีกลุ่มสอนงานคนใหม่เห็นไหมคะ สี่แสน กว่าคนอยู่ในนี้นะ ก็จะมีการแบ่งปันแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็คนที่สำเร็จกับ Droprich อ่าเขาก็เริ่มมาแบ่งปันนะคะ มาเนี่ยค่ะ เห็นไหมทุกคน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บางคนก็ไปจองรถเห็นไหมคะ เนี่ยจองรถกันเป็นว่าเล่นเลยทีเดียวนะคะ คุณกุมภานะคะ ก็มาสอนแนวคิดสอน mindset นะคะ แล้วก็วิธีการทำเงินจาก Droprich เห็นไหมคะ แล้วก็อย่างน้องกีตาร์เนี่ย สามสิบหก วันน่ะทำได้ เก้าแสน บาททำยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นกลุ่มของบริษัท ซึ่งนอกจากกลุ่มของบริษัทแล้วนะคะ ของสายงานครูเฟิร์นเนี่ยก็จะมีกลุ่มนะคะ เอาไว้สอบถามเรียนรู้นะคะ เอาไว้ แลกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ครูเฟิร์นจะมีสอนเสริมให้นะ ไม่ว่าคุณอยากจะทำด้านไหนนะ ยิง ad ทำการตลาดออนไลน์เนี่ยต่างๆนะคะ ก็จะมี support เนาะ มีเนี่ยให้หมดเลยตรงนี้นะคะ วิธีการเขียนแคปชั่นนะคะ คือเราไม่ได้เดินคนเดียววันนี้มีทั้งกลุ่มบริษัท แล้วก็มีทั้งกลุ่ม ของครูเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครเข้ามานะคะ ในสายสายตรงครูเฟิร์นเนี่ยนะ ทีม Empower สายตรงครูเฟิร์นเนี่ย ครูเฟิร์นจะมีกลุ่มพิเศษให้ด้วยนะคะ ก็คือ จะเป็นกลุ่มที่ชื่อว่าจับมือสร้างเดือนละแสนนะคะ จับมือสร้างเดือนละแสน อันนี้ก็คือตั้งใจทำเอาไว้เพื่อให้ทีมอะสามารถหาบทเรียนได้ง่ายๆ ซึ่งจริงๆบทเรียนก็มาจากกลุ่มเมื่อกี้แหละ เรียนเจาะลึกสร้างยอดขายนะคะ ใครเข้ามาใน Empower ก็จะได้เรียนตรงนั้น แต่ว่าในในกลุ่มจับมือสร้างเดือนละแสนเนี่ย ครูเฟิร์นก็จะมีการ แนะนำนะคะ แนะนำเป็นพิเศษให้สำหรับใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้ก็ ชวนทุกคนละกันนะคะ เข้ามาค่ะ เข้ามาศึกษา Droprich นะคะ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้คนธรรมดาเนี่ยสามารถสร้างธุรกิจของตัวเองนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณมีรายได้หนึ่งล้านแปดแสนบาทขึ้นไปเนี่ย บริษัทก็จะพาเราไปจดทะเบียนนะคะ เราก็จะสามารถมีบริษัทอ่าเป็นมีบริษัทของตัวเองจริงๆเลยคราวนี้นะ ก็เข้ามาศึกษากันนะคะ โอกาสที่ดีมีไม่มีไม่บ่อยนะคะ ครูเฟิร์นบอกเลย ลงทุนน้อยมากแค่ สองพัน กว่าบาท ถ้าวันนี้ยังไม่มีทุนเข้ามาศึกษาก่อนสมัครฟรีเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยเราก็อัปเกรดเป็นนักธุรกิจ แล้วก็มาลุยไปด้วยกันได้เลยค่ะ